นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมะพุทธังจักวาลังอหังปิตังชานามิธัมมังจักวาลังอหังปิตังชานามิสังฆังจักวาลังอหังปิตังชานามิ โอมะพระพุทโธอิติปิโสภควาจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิกึงกะเร ทุติยมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิกึงกะเลตติยมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิกึงกะเลโอมะยะเคลื่อนยะขอนยะถอนออกมาด้วยนโมพุทธายะจะพะกะสะอิกะวิติสวาหะพุทธังปจักขามิธัมมังปจักขามิสังฆังปจักขามิสวาหายะประสิทธิเม โอมะพุทธังจักวาลังอหังปิตังชานามิธัมมังจักวาลังอหังปิตังชานามิสังฆังจักวาลังอหังปิตังชานามิ โอมะพระพุทโธอิติปิโสภควาจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิกึงกะเรทุติยมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิกึงกะเรตติยมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิกึงกะเรโอมะยะเคลื่อนยะขอนยะถอนออกมาด้วยนโมพุทธายะจะพะกะสะอิกะวิติสวาหะพุทธังปจักขามิธัมมังปจักขามิสังฆังปจักขามิสวาหายะประสิทธิเม โอมะพุทธังจักวาลังอหังปิตังชานามิธัมมังจักวาลังอหังปิตังชานามิสังฆังจักวาลังอหังปิตังชานามิโอมะพระพุทโธอิติปิโสภควาจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิกึงกะเรทุติยมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิกึงกะเลตติยมปิจตุโกนจามหายันตังอัคระยันตังคาถาสันตังวิกึงกะเรโอมะยะเคลื่อนยะขอนยะถอนออกมาด้วยนโมพุทธายะจะพะกะสะอิกะวิติสวาหะพุทธังปจักขามิธัมมังปจักขามิสังฆังปจักขามิสวาหายะประสิทธิเม